หลังจากที่ได้ชมเกร็ดความรู้เกี่ยวกับดินเหนียวไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาลงมือปั้นดินเหนียวกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะปั้นเนี่ยต้องถามพี่เต๋าก่อนเลยว่าดินเหนียวพวกนี้พี่เต๋าได้มาจากที่ไหนคะ
ก็อย่างที่บอกทีแรกว่าเรามาเจอดินเหนียวที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยดินที่เนี่ยเราใช้ดินของเราเองขุดในพื้นที่ของเราเอง
ขุดได้ทุกที่ อ๋อค่ะ เพราะว่าตอนทางเดินระหว่างทางเดินมาก็ดินเหนียวมากจริงๆค่ะ แล้วดินที่จะเอามาใช้ในการปั้นนะคะต้องมีคุณสมบัติยังไงคะ
ก็คือทั่วไปก็คือต้องเป็นดินเหนียวที่ไม่ร่วนจนเป็นเหมือนดินทรายดินร่วนขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเหนียวเกินไปเนี่ยก็ไม่ดีอย่างของเราเนี่ยเหนียวจัดเหนียวจัดเนี่ยมันก็จะหดตัวเยอะพอช่วงหดตัวเนี่ยมันก็จะเกิดการแตกร้าวง่าย
ค่ะ
วันนั้นเราต้องคลายความเหนียว
ทำยังไงคะ
โดยการผสมทรายผสมดินที่เหนียวน้อยกว่าหรือแกลบหรือขี้เถ้าหรืออะไรก็แล้วแต่สูตรของใครครับ
อ๋อ ค่ะแล้วอย่างนี้ใช้วิธีในการแบบนวดนานไหมคะ
ก็ต้องหมักต้องนวดแล้วก็สมัยนี้ก็มีเครื่องนวดก็สบายขึ้นหน่อย
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถเอามาปั้นเลยได้ไหมคะ
ก็มาใส่ในถุงไว้เก็บไว้นะฮะแต่จริงๆจะเป็นท่อนยาวๆถุงใหญ่อันนี้เราแบ่งสำหรับลูกค้ารายบุคคล
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ค่ะ แล้วทำไมถึงต้องใส่ถุงคะพี่เต๋า
ก็คือกันไม่ให้ความชื้นมันออกนี่อย่างนี้เราเก็บไว้ได้หลายเดือนไม่แห้ง
ค่ะ
ถ้าเรามาผึ่งไว้เฉยแห้งหมดก็ไม่ทันปั้นเลยแข็งซะแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าแข็งเราไปผสมน้ำแล้ว
ใช่นวดใหม่
กลับมาได้อ๋อโอเคค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะปั้นเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะพี่เต๋า
ก็คืออุปกรณ์ของเราง่ายๆครับก็คือ อันแรกเลยก็คือเราต้องมีความสามารถมีไอเดียของเรานะฮะ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้สำหรับไว้ขึ้นรูปตีให้กลมให้แน่นทั้งหลายครับผม
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำสลิดจริงๆก็คือเป็นดินตัวเดียวกันเนี่ยแล้วก็ไว้ประสานเวลาเราจะติดอย่างเช่นติดปีกตรงเนี้ยเราก็ต้องใช้ตรงเนี้ยประสาน
ค่ะ เอาไว้เป็นตัวเชื่อม
อยู่ๆตัวเชื่อมอยู่ๆเราไปแปะเฉยๆเนี่ยมันจะหลุดเวลาแห้งมันจะหลุดหมดครับ
ก็คือจะอาจจะ เหลวกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
มีส่วนผสมของน้ำมากกว่าค่ะและอันนี้อะคะ
ทำให้เป็นขี้โคลนใช่ แล้วก็ อันนี้เป็นแป้นหมุน สมัยก่อนก็เป็นไม้เป็นอะไรอันนี้ก็ดัดแปลงมาง่ายๆนะครับเอาอะไรมาก็ได้ <laughs> จะได้ถนัดมือหน่อย
โอเคค่ะอันนี้คุ้นๆอยู่แบบว่าเหมือนกับช่างปั้น ต้องใช้อะค่ะโอเคค่ะ
แล้วก็มีผ้าเปียกสักผืนหนึ่งเอาไว้เช็ดเวลาดินเลอะมือมากๆแล้วก็เช็ดเพื่อที่จะไม่ให้ดินติดเพราะว่าเวลาดินติดนะไปจับชิ้นงานปั้นไปปั้นมามันจะไม่สวย
มันอาจจะเลอะเทอะไปค่ะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปั้นกันเลยแต่ว่าหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูจะปั้นอะไรดีอยากให้พี่เต๋าแนะนำเลยค่ะอันไหนที่ง่ายง่าย
ก็ปกติมาเราก็จะมีตัวอย่างให้หรือว่ามีไอเดียมาเองหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ปั้นได้นะฮะแต่นี้เท่าที่ดูเนี่ยเอาง่ายๆเลยก็น่าจะเป็นนกนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ตัวนี้เอง
ใช่จะดูง่ายกว่าจะดีไหม
นี่แต่ละได้ค่ะได้ค่ะแต่ละตัวนี่ ปั้นนานไหมคะ
<laughs> ก็อยู่ที่ฝีมืออยู่ที่จินตนาการของแต่ละคนนะครับจะต่อเติมเสริมแต่งอะไรมั่ง
อืม ค่ะแต่ว่าสงสัยค่ะพี่เต๋าดินเหนียวแต่ละที่เนี่ยเขาจะให้สีไม่เหมือนกันที่นี่ให้สีแบบนี้หมดเลยไหมคะ
อ๋อก็แล้วแต่ครับบางทีเราก็ใส่สีเหลืองสีเขียวสีเทาอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
อ๋อคือเราผสมได้จากการ
หลังจากที่เราเผาอันนี้เราเผาแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกระถางดินแดงๆทั่วไปแล้วเราอยากใส่สีอะไรก็แต่งเติมมาไปเองครับผม
ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะแล้วอย่างนี้การเผา มันมี มีผลกระทบกับสีไหมคะ
อ๋อสีนี่เราต้องทาทีหลัง
หมายถึงสีของดินนะคะพี่จะซีดขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อ ก็คือถ้าอุณหภูมิพอเหมาะเนี่ยมันก็จะออกแดงนะฮะแล้วก็ไฟในเตาเนี่ยตำแหน่งในเตาทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
อุณหภูมิมันจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นสีก็จะเห็นว่า บางที่เนี่ยโดนไฟมากมันจะซีด
อ๋อ
ถ้าโดนไฟน้อยมันก็จะแดงกำลังดีอันนี้ไฟกำลังดี
ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
แต่ว่าเราใส่ไปเยอะๆ <laughs> มันก็กำหนดยากอันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติ <laughs> ครับ
ค่ะงั้นลงมือกันเลยดีกว่าค่ะพี่เต๋าอย่างแรกต้องทำอะไรคะ
ก็คือเอาดินออกมาก่อนนะฮะ
คนละถุงนะคะ อันนี้ปั้นดินขนาดนี้ปั้นสามารถปั้นได้ทั้งตัวเลยไหมคะ
ได้ครับได้ ก็ขั้นแรกก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนนะฮะ ก็แบ่งดินให้เท่ากัน2ก้อนถ้าอยากได้ตัวใหญ่ก็ต้องเอาใหญ่กว่านี้นะฮะ
เคยปั้นแต่ดินน้ำมัน <laughs> ไม่เคยปั้นดินเหนียวเอ้ยไม่เคยปั้นดินเหนียวอย่างนี้เลย คือหนูควรจะเอาประมาณเท่าไหร่ดีคะพี่เต๋า
ก็อยู่ที่ว่าอยากได้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
อ่ะหนูขอ
อันนี้อาจจะตัวเล็กกว่านี้นะฮะ
หนูขอตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ตัวใหญ่ก็ต้องใช้ดินเยอะๆเอาให้เท่ากัน2ก้อนนะฮะ
มาทั้งทีต้องเอาไว้คุ้ม โอ้โหแค่ปั้นให้กลมยังยากเลยค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ตีให้แบนสักนิดนึง
นะคะ จำเป็นต้องกลมมากไหมคะพี่
ไม่ต้องมากหรอกครับเอาแค่ ประมาณว่ากลมครับ เสร็จแล้วเราก็เอากาวไอ้น้ำสลิปเนี่ยนะครับทาให้รอบข้างเดียวก็พอ
อันนี้เป็นส่วนของปีกเหรอคะ
อ๋อนี่ตัวครับเราเริ่มที่ตัวก่อนเริ่มที่ตัวก่อนแล้วตัวนี้เป็นอ
เอาตัวเลย
c เซสซอรี่ทั้งหลายเราก็มาตกแต่งได้ไม่เป็นไร
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอามาประกบกัน ให้รอยเนี่ยมันตรงกันฮะ แล้วก็บิดนิดๆบิดซ้ายบิดขวานิดๆแล้วก็ประสานรอย ให้หมด
ออกประสานไปเลยปิดไปเลยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือ <coughs> การใช้ไม้แต่งตอนนี้ความสวยงามจะเริ่มมีแล้ว
เพิ่งได้แค่นี้นะคะแต่ดูพี่ข้างหลังนะคะ เป็นตัวแล้วค่ะ ปั้นเก่งมากเลยอะ
พยายามบีบให้มันค่อนข้างกลมหน่อย <laughs> เอามือบีบนิดนึง
ค่ะต้องกลมเหรอคะ จะรอดไหมเนี่ย ขอบคุณค่ะ แล้วหนูก็ตบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พอสมควรอย่าแรงมาก
อุ้ยหนูต้องตบ อุ้ยหนูตบแรงไปบุบเลย
ตีให้มันคล้ายๆทรงหยดน้ำอะฮะครับ
เป็นคนมือหนัก อ๋อ
หรือทรงไหนก็ได้ที่เราอยากจะให้มันเป็น
อ๋อ ยากเข้าไปอีกสองหยดน้ำ โอ้ย
ไหวไหม
ต้องกลมเหรอคะ อ้าว หนูนึกว่าต้องทำให้มันเป็น เอามาเอามาเอามา เอามือลูบนะคะ
ใช้หัวแม่โป้งเนี่ยเช็ดให้สะอาดให้หมาดๆนิดนึงแล้วก็ลูด
ลูดลูด
จะได้เนียน ก็สำคัญคืออย่าเอาผ้าทั้งผืนไปเช็ดแล้วเลงมันจะเละ
อ๋อ
พอเละแล้วเลงไปกันใหญ่เลย
ดีนะคะที่ห้ามหนูก่อน ถ้าหนูใจร้อนขึ้นมานี่พังเลยนะคะ อุ้ยตายละ แค่รูปก็ยากละ พี่เต๋าคะถ้าเกิดว่าหนูปั้นเสร็จแล้วเนี่ยหนูเอาไปเผาได้เลยไหมคะ
คือ ดินเนี่ยมันยังไม่แห้งนะฮะ ก็ต้องผึ่งไว้อย่างนั้นก่อน อย่างหมูกับนกเนี่ยอันนี้เพิ่งปั้นนะฮะมันก็จะเป็นสีเข้มจะค่อยๆแห้งไป
ค่ะ อ๋อ
ตัวสุดท้ายไดโนเสาร์นั่นนะแห้งสนิทแล้วนะฮะใช่
นี้กี่วันนะคะ
อันนั้นก็7 วัน 10 วันนะฮะถ้ายิ่งตัวใหญ่ๆก็ต้องเป็นเดือนใช่ต้องให้มันแห้งสนิทจริงๆ
ค่ะ
อยู่ๆไปเผาเลยเนี่ยมันหดตัวไม่ทันระเบิดเสียหายอีกผ่านให้ตัวอื่นแตกไปอีก
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่า เราไม่เผา เราจะเอาไปใช้งานได้ไหมคะ
ได้ ก็ใช้โชว์ได้แต่อย่าไปโดนน้ำอย่าไปใส่ต้นไม้จริงหรืออะไรเงี้ยไม่ได้
ละลาย
<laughs> เดี๋ยวละลายกลายเป็นดินใช่
ละลายไปกับต้นไม้กลายเป็นปุ๋ย
แต่ว่าทาสีได้นะฮะทาสีได้ให้มันแห้งก่อนทาสีได้
อย่างนี้ได้ยังคะ
ครับได้แล้วตอนนี้เราก็จะเริ่มทำ <coughs> ส่วนหัวนะฮะ
ดูพี่เต๋าเสร็จไปนานมากแล้วอะ แต่เราก็ยังไม่เสร็จ นี่ แล้วก็ปั้นส่วนหัวนะคะ ไม่ต้องเยอะ
แล้วก็ <coughs> ตอนนี้เวลาเราจะอะไรมาติดก็อย่าลืมว่าเราต้องใช้น้ำสลิดตัวนี้ เวลาเด็กๆมาก็บอกว่านี่คือกาวดินจริงๆมันไม่มีกาวหรอกครับ <laughs> มันก็คือดินตัวเดียว
You got me locked down, locked down. Yeah, you got me locked down. Past the part of my defenses, way above the edge of time. You're playing right into my weakness, girl. Ain't got no choice but lose a fight.
ここが好きなんだよな。
Forever in my life, I see you. Forever you're in my eyes, I can't lose.
นี่ค่ะแพมปั้นเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม อ๋อไม่ใช่เหรอคะ ไม่มีใครห้ามเลย นี่ของแพมอันนี้ค่ะ น่ารักไหม ไม่น่ารัก อันนี้พี่เต๋าใจดีค่ะ หลังจากที่พี่เต๋าเสร็จไป1ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เลยปั้นลีลาวดีให้1ดอกนะคะ ติดตรงไหนได้เนี่ย <laughs> เป็นนกผู้หญิง นะพี่เต๋าโชว์ผลงานหน่อยค่ะ แพมสิทธิ์พี่เต๋าค่ะ <laughs> สวยงามค่ะ พี่เต๋าคะ ปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องไปตากแดดกี่วันคะเนี่ย
อันนี้พึ่งลมครับตากแดดนี่เดี๋ยวมัน
อ๋อผึ่งลม
ข้างนอกมันจะแห้งเร็วข้างในยังไม่แห้งจะแตกจะร้าวได้
ค่ะ อ๋อ คือเอาไปวางไว้ผึ่งลม
ไปเรื่อยๆให้มันแห้งก็7 วัน 10 วันแล้วแต่ถ้าฝนตกหน่อยก็อาจจะนานนิดนึงเพราะมันชื้นฮะ
ค่ะ
ต้องให้แห้งสนิทแล้วถึงไปเผาได้
แล้วถ้าอย่างนี้แพมก็ไม่สามารถเอากลับไปได้ในวันนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือถ้าอยากจะเอากลับเลยก็ได้ไปพึ่งลมที่บ้าน <laughs> แต่ว่าไม่ได้เผา
โอเคค่ะ
<laughs> ครับผม
ยังไงพี่เต๋าช่วยถ่ายรูปให้หนูดูด้วยนะคะ หลังจากเผาแล้วว่ามันหน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยวจัดส่งไปให้ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เต๋าคะ ถ้าเกิดว่า ใครก็ตามคุณผู้ชมอยากจะได้ผลงานของที่นี่เนี่ย เราสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
อ๋อส่วนมากก็ต้องมาซื้อที่นี่ฮะแล้วก็จะมี บางท่านก็มาซื้อเยอะๆไปขายซึ่งก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมี ตามท้องตลาดทั่วไปต้องมาที่นี่เลย
ค่ะ ถ้าอยากจะได้ก็อยากให้มาที่นี่จะได้มาปั้นด้วยนะคะ แล้ว สุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมาปั้น อยากจะที่จะมาซื้อนะคะ สามารถมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ผมก็มีเว็บไซต์นะครับคุ้มวิมานดิน .com นะครับหรือโทรมาที่ 0878251338 ที่ผมเลยนะครับก็จะมีข้อมูลให้ครับผม
แล้วค่าใช้จ่ายในการปั้นหรือว่าค่าเข้ามาที่นี่เป็นยังไงคะ
ก็คือเราเปิดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆนะครับก็ค่าเข้าชมเนี่ยก็คือท่านละ30 บาทแต่ถ้ามาซื้อเครื่องปั้นดินเผาของชาวบ้านที่นี่เนี่ย
ค่ะ
เกิน200ก็จะได้ส่วนลดของ30 บาทเนี่ยคืนนะฮะ
โอ้คุ้มค่ามากค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากจะปั้นดินเนี่ยก็ท่านละ40 บาทปั้นเสร็จก็กลับบ้านได้
ไม่แพงเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เต๋ามากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องดินเหนียว แล้วก็สอนแพมปั้นดินเหนียวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หลังจากที่แพมได้ใช้พลังงานในการปั้นนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วค่ะ นอกจากที่นี่นะคะ จะให้คุณผู้ชมได้มาปั้นดินแล้ว ยังมีร้านอาหารอร่อยๆไว้ต้อนรับคุณผู้ชมด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าที่นี่จะมีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้าง ต้องติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ